สียค่ากะหรี่ให้พ่อเขาครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พ่อเขาเลิกเที่ยวแล้วครับผม
อ๋อ
เด็กคนนี้นะครับ ไม่ใช่มีความสามารถแค่รำอย่างเดียวนะ เราฝึกความสามารถทุกกระบวนท่าของร่างกาย
ครับผม
ฮะ
การรำเนี่ยเรารำที่มือ
อ่า
การก้าวเข้าที่ขา จะมีใครสักกี่คนครับที่สามารถระบำหน้าท้องได้
เฮ้ยอย่าบอกนะเด็กคนนี้
อ่ะเด็กคนนี้นะครับผม
เฮ้ยบ้า
เราโชว์ที่ไหนได้ไม่มากครับ เพราะว่าเด็กคนนี้จะโชว์ก็ต่อเมื่องานใหญ่เท่านั้น
โอ้แสดงว่างานนี้งานใหญ่ใช่ไหม
งานนี้งานใหญ่
โอเคครับ
อ่ะเปิด
พร้อมนะครับผม music ครับผม
ว้าว แม่ ว้าว เฮ้ เฮ้ เฮ้โอ้โหเป็นไงแล้ว เฮ้แม่หน้าตาโอ้โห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 
โอเคครับผม
พอแล้วนะครับ
ถือว่างานใหญ่จริงนะครับ เด็กคนนี้ถึงโชว์ได้
เราทำได้แค่รอบเดียวนะครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเด็กจะชี้แตกเลยครับ ขมิบไปเรื่อยๆ
พวกเราเนี่ยร้องกลอนกันเป็นอยู่แล้วผู้ใหญ่พี่ไม่ต้องพี่นายร้องกลอนเป็นอยู่แล้ว
ใช่
อยากฟังเด็กร้องซะหน่อย
เออดิ
พี่นำเลย
เอาให้เด็กร้องก่อนละ
เดี๋ยวให้เด็กร้อง
เอาดิ
ได้
ก่อนเลย
ราชนิดเกินนะครับปิ้งไข่
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง สวัสดีครับพี่
เฮ้ย
มาฟังผมร้องกันนะ หนูเป็นหลานชายยอด
ยอดอร่อยยอดอร่อย
มาฟังกันหน่อย นะ
พี่น้อง
ใครดูในค่ำคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีเงิน
ปรบมือให้เด็กเลยครับ เด็กร้องไม่กี่คำกูว่ามึงอะร้องเยอะนะ
มันได้คำหลังอย่างเดียว
เด็กเด็กกำลังจะพัฒนา
ได้คำหลังอย่างเดียว
กี่ขวบแล้วเนี่ยกี่ขวบแล้ว
นี่
ผม35แล้วครับปีนี้
ไม่ได้ถามมึงถาม
ไปกูถามเด็ก
อ๋อ
เด็กครับ
2 ขวบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้
ไปเอาตังค์ไปขายแม่ออกจากซ่องนะลูกนะ
แม่เลิกแล้ว
ขอบคุณมากนะครับไอ้นั้นบอกเจ้าภาพบอกว่าเด็กผู้ใหญ่ก็ใช้ตังค์เป็นเด้อผมบอก
โอ้โห เจ้าภาพเดี๋ยวเดินมาให้ เนี่ยพี่ข้างหน้าเนี่ยควักแล้วเนี่ย
นะ
จะภาพเขากำลังไปแตกตังค์
แต่ที่ไหนวะ
แต่ถ้ารู้ว่าหาลิเกมาคืนนี้ก็จะแตกแต่เมื่อวานเนอะ
จับ ไอ้เอิร์กไอ้เวรปากไม่ดี เขากำลังจะควักอยู่แล้วเชียว
หยอกหยอกหยอก
เขาหยิบแล้วเขาหยิบแล้ว
ตังค์เหรอ
เขาหยิบปืนมายิงพวกเราเนี่ย
จะภาพใจดี
เจ้าภาพใจดีขอบคุณนะครับ
ก็